คติธรรมในหมวดว่าด้วยดอกไม้ในคัมภีร์พระธรรมบทที่น่าสนใจยังมีอีกหลายบทเช่นบทต่อไปนี้ซึ่งพระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า กลิ่นของคนดีมีคุณค่ากว่ากลิ่นของดวงดอกไม้ดังนี้ณปุพพคันโทปฏิวาตเมติณจันทนังตคระมัลลิกาวาสตัญจะคันโทปฏิวาตเมติสัพพาทิสาสัปปุริโสปะวายติแปลว่ากลิ่นบุพชาติก็หอมหวนทวนลมไม่ได้กลิ่นจันทร์กฤษณามะลิ ก็หอมหวนทวนลมไม่ได้แต่กลิ่นของสัตบุรุษคือคนดีไซ กลับหอมหวนทวนลมสัตบุรุษคือคนดีย่อมหอมฟุ้งกระจายไปทั่วทุกทิศคมธรรมประจำวันนี้ก็คือดอกไม้หอมได้บางดอกแต่มนุษย์หอมได้ทุกคนถ้าเป็นคนดีดอกไม้หอมหวนทวนลมไม่ได้แต่มนุษย์ที่เป็นคนดีนั้นไซหอมหวนทวนลมได้ทั้ง10ทิศ